ทองวันที่ 1 เมษายนนะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนเป็นแท่งใหม่สำหรับมันนะฮะ จบแท่งมันแล้วนะครับ วันนี้วัน แรกของเดือนใหม่เนาะ มาดูกันนะครับ ทองไปทางไหนนะครับ ตอนนี้เริ่มแดงแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดดูแนวต้าน ถ้ามัน ผ่านแนวต้านขึ้นไปได้ต่อนะ สมมุติขึ้นไปได้ต่อนะครับ ก็จะไปแนวต้านถัดไปคือโซนข้างบนตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้ 3137 ประมาณนี้ หรือว่า ถึงประมาณตรงนี้ 3142 อะไรประมาณนี้ เพราะว่าตรงนี้คือ มาจาก trend line ข้างบนนี่ครับ ตีจากตรงนี้ trend line ข้างบนนะครับ อาจจะถึงก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ถึงนะครับ มันก็จะลงมา ก่อนที่มันจะลงจริงๆนะครับ มันต้องทะลุ low ก่อน ผมว่าอย่างน้อยนะครับ ต้องทะลุตรงนี้ demand ตรงนี้ 3120 นะครับ ต้องทะลุ 3120 ก่อน นะครับ ถึงจะลงมา แต่ว่าจะให้ชัดเจนเนาะ ควรทะลุ low นี้ 3100 อันนี้สำหรับลงนะครับ แต่ผมมองว่าระยะยาวอาจจะขึ้นต่อเนาะ ถ้ามันลงมาแรงๆเนี่ยโซนเนี่ย 3100 เนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับ demand zone ของ 4 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ โซนนี้ก็ mark ไว้ด้วยนะครับสำหรับ demand zone ถัดไปนะ ทองยังย่อ buy นะครับเทรนยังขาขึ้น ทุกอย่างยังขาขึ้นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นย่อ buy ได้เปรียบกว่า แนวต้านถัดไปคือข้างบนตรงนี้นะฮะให้ตีไว้ด้วยนะครับตี trend line นะฮะ หรือไม่ก็ trend line ข้างจากกรอบบนนี้เนาะ มันจะไปชน trend line เรื่อยๆนะครับ เห็นไหมถ้า trend line เนี้ย ข้างบนนี้เลยเนาะไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ย ย่อ buy ได้เปรียบนะครับ ถ้าส่วนนี้อาจเจ็บนะครับ ส่วน sell อาจจะเจ็บหนักนะครับ เพราะว่าเวลาการทำ all time high เนี่ยมันจะไปไกลเนาะ เน้นย่อ buy เป็นหลักแล้วกันนะครับวันนี้นะฮะ จนกว่าจะมีสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนนะครับ